เคสกรณีศึกษา Induction of Labor ใน Post-term Chief Complaint Near Post-term GA 41+2 week มารดาไม่เจ็บครรภ์ ทารกดิ้นดี แพทย์ให้ Admit เพื่อ Induction Present Illness มารดาอายุ 24 ปี G2 P0010 GA 41+2 week by ultrasound with near post-term with induction ANC 8 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ GA 41+5 week น้ำหนักก่อนตั้งครรภ์ 58 กิโลกรัม ส่วนสูง
BMI
167 8 น้ำหนักเพิ่มขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ 10 กิโลกรัม Lab 1 Blood Group O Positive Hematocrit 36% MCV 84 HBsAg Negative VDRL Non-Reactive Anti-HIV Negative OFDCIP Negative Lab 2 Hematocrit 38% Anti-HIV Negative VDRL Non-Reactive
VDRL Non-reactive
มีอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อยในช่วงไตรมาสแรก ไม่มีภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ มาตามแพทย์นัดไม่มีอาการเจ็บครรภ์ ไม่มีน้ำเดิน ทารกดิ้นดี แพทย์จึงให้ admit เพื่อ induction Past illness 10 ปีที่แล้วเคยเป็น hyperthyroid รับประทานยามา 2 ปี แพทย์บอกว่าถ้าไม่มีอาการแสดงให้หยุดยาได้ หลังหยุดยามา 10 ปี ไม่มีอาการแสดงของโรคระหว่างตั้งครรภ์ ปฏิเสธการแพ้ยาอาหารและสิ่งต่างๆ ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ ไม่เคยใช้สารเสพติด บิดาของผู้ป่วยเป็นเบาหวานรักษาด้วยการฉีดอินซูลินเป็นเวลา 10 ปี ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ปี 2560 G1 อายุครรภ์ 8 สัปดาห์ abortion ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง No D&C ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ อาการแรกรับที่ห้องคลอด ผู้คลอดรู้สึกตัวดี ไม่มีอาการเจ็บครรภ์ ไม่มีน้ำเดิน ไม่มีมูกเลือดออกจากช่องคลอด สัญญาณชีพ Temp 37 องศาเซลเซียส Pulse rate 80 ครั้งต่อนาที BP 120/80 มิลลิเมตรปรอท Respiratory 22 ครั้งต่อนาที ตรวจครรภ์ยอดมดลูกอยู่ระดับ 3/4 เหนือระดับสะดือ HF มีศีรษะเป็นส่วนนำ ทารกอยู่ในท่า OLA ฟัง Fetal Heart Sound 140 ครั้งต่อนาที PV Cervix Dilatation 2 เซนติเมตร Effacement 50% MI Station -2 จึงให้ 5% DN ส่วน 2 500 มิลลิลิตร บวก Synto 10U ทาง vein drip rate 3 drop per min หลังจากนั้นได้ปรับ rate ขึ้นเรื่อยๆ ผู้คลอดเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์กระสับกระส่าย บ่นต้องการผ่าท้องคลอดและถามว่าทำไมแพทย์ถึงไม่ผ่าตัดหน้าท้องให้ มันเป็นสิทธิผู้ป่วยหรือต้องฝากพิเศษก่อนถึงจะผ่าท้อง ถ้าหากลูกฉันเป็นอะไรไป จะฟ้องตั้งแต่พยาบาลถึงผู้อำนวยการ พยาบาลอธิบายและประเมินความก้าวหน้าของการคลอด PV Cervix Dilatation 4 เซนติเมตร Effacement 50% ML Station 0 ประเมิน Uterine Contraction พบว่า Interval 3 นาที Duration 45 วินาที Severity +3 และ on EFN แสดงดังภาพ จึงได้ off 5% DN ส่วน2บวก Synto 10U จัดให้นอนตะแคงซ้ายและ on oxygen mask with bag 10 ลิตร per min รายงานแพทย์จึงให้ซีซ่า หลังจากผู้คลอดไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ blood loss 500 มิลลิลิตร จึงย้ายไปแผนกหลังคลอด